บทที่ 6846 เย่เฉินเข้าใจความหมายของคำพูดของฉินเอาเสวียนและยิ้ม สิ่งที่สมเหตุสมผลใดๆจะต้องดำเนินการภายในช่วงที่เหมาะสมจึงจะสมเหตุสมผลอย่างแท้จริง หากเกินช่วงเวลาที่สมเหตุสมผลมันก็จะถูกบิดเบือนหรือต่อต้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉินเอาเสวียนกล่าวอย่างเห็นด้วย ท่านอาจารย์เย่จริงๆแล้วฉันก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน ฉันไม่ต้องการให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเคารพความคิดเห็นส่วนตัวของฉัน แต่ถ้าการแข่งขันที่พวกเขาจัดทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจในอนาคตฉันก็จะไม่สมัครแข่งขันอีกครั้ง เมื่อพูดเช่นนั้นฉินเอาเสวียนก็แลบลิ้นออกมาอย่างช่วยไม่ได้และบ่นว่าจริงๆแล้วฉันไม่อยากเข้าร่วมมานานแล้ว ฉันมักจะรู้สึกเสมอว่าการแข่งขันประเภทนี้ไม่ได้ปรับปรุงความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริง วิชาบูยังมีความตรงไปตรงมามากกว่า และไม่มีข้อจำกัดมากมายแต่พ่อยืนยันว่าก่อนที่ฉันจะเรียนจบวิทยาลัยให้ฉันได้แชมป์อีกสัก 2-3 รายการในอนาคตฉันจะไม่เพียงแต่สามารถเข้าร่วมทีมชาติและเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเข้าเรียนที่ชิงเป่ได้ด้วย ในฐานะนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเขารักใบหน้ามากที่สุด ดังนั้นเขาหวังว่าฉันจะได้ไปเรียนที่ชิงเป่จนสำเร็จการศึกษา เย่เฉินยิ้มและพูดว่า เป็นที่เข้าใจได้ว่าพ่อของคุณหวังว่าลูกสาวของเขาจะกลายเป็นวิหก เขาได้เงินเพียงพอสำหรับครอบครัวแล้ว และเขาจะหวังว่าคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคต ชินเอาเสวียนพยักหน้าเบาๆ อาจารย์เย่ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแต่บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าถ้าคุณต้องการเส้นทางที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงในสาขาใดสาขาหนึ่งในอนาคต คุณจะไม่สามารถตั้งเป้าหมายมากเกินไปในเวลาเดียวกันได้ แต่ในทิศทางที่แตกต่างกันนักกีฬาสมัครเข้าเรียนที่บัณฑิตวิทยาลัยชิงเปและส่วนใหญ่ได้เหรียญทอง มีคนเรียนอึมบ้ามากขึ้นและมีเพียงไม่กี่วิชาเอกที่เกี่ยวข้องกับกีฬา แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำได้หลังเรียนจบ เท่านั้นไม่อย่างนั้นจะเป็นเพียงพิธีการ เอ่าเสวียนไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคต เธอหวังว่าจะได้ดื่มด่ำกับวิชาบูถ้าเธอไปเรียนก็จะต้องอยู่ในโรงเรียนเป็นเวลา 2-3 ปีหรือนานกว่านั้น ซึ่งจะส่งผลอย่างมากต่อการฝึกวิชาบูโดยธรรมชาติ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า อาชีพด้านกีฬาของนักกีฬามักจะกินเวลานานกว่า 10 ปีหรือ 12-13 ปี หลังจากปีทองพวกเขาจะค่อยๆตกอยู่ในความเสียเปรียบในการแข่งขันกีฬา ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี พวกเขาจะต้องลาออกจากงานฝึกฝนทุ่มเทเวลาทั้งหมดในช่วงปีทองเพื่อฝึกฝนกอบโกยให้มากที่สุด เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง แต่วิชาบูนั้นแตกต่างออกไปมันเหมือนเรากำลังปีนบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับคนส่วนใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดในชีวิตของพวกเขา หากคุณต้องการทำสิ่งนี้คุณต้องรักษาความสงบใจเมื่อคุณอยู่บนเส้นทาง คุณอายุเพียง 20 ปีและคุณยังสามารถเดินทางสายบู๊ได้อย่างน้อย 50 หรือ 60 ปี ในระหว่างกระบวนการนี้คุณจะไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับวิชาบู๊ได้อย่างสมบูรณ์ ในกรณีนี้จะไม่มีความหมายที่แท้จริงในชีวิตของคุณ ผมขอแนะนำให้คุณยังคงลองทำดู ชินเอาเสวียนรู้สึกประทับใจกับคำพูดของเย่เฉินแม้ว่าเธอจะหมกมุ่นอยู่กับวิชาบู๊แต่สิ่งที่เย่เฉินเตือนไว้ก็สำคัญมากเช่นกันสิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุข หากใช้พลังทั้งหมดไปกับวิชาบู๊ในชีวิตนี้ก็อาจทิ้งความเสียใจไว้มากมาย ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่า เอาเสวียนต้องจดจำคำสอนของอาจารย์เย่ เป็นทางเลือกที่ดีที่จะเรียนต่อหลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี อย่างไรก็ตามในกรณีนั้นหากฉันต้องการสมัครเข้าสถาบันอุดมศึกษาเช่นเจียงเป่คงอาจต้องได้รับรางวัลมากกว่านี้ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมจำได้ว่าคุณเคยติดทีมชาติมาก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ ชินเอ่าเสวียนกล่าวว่า ฉันยังคงเข้าร่วมการแข่งขันระดับวิทยาลัย ปีหน้าทีมชาติควรจัดให้ฉันเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างเป็นทางการ การแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างเป็นทางการไม่ได้จำกัดเท่ากับการแข่งขันของนักศึกษา จะมีนักกีฬาเก่งๆมากขึ้นในตอนนั้นหากสามารถได้รับอันดับที่ดีในการแข่งขันชิงแชมป์โลก ฉันก็จะมีโอกาสได้รับคัดเลือกจากทีมโอลิมปิก เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า อย่างน้อยก็กลับมาพร้อมกับแชมป์โอลิมปิก เมื่อคุณได้รับมันแล้วคุณสามารถใช้มันเป็นก้าวสำคัญได้ ในเวลานั้นคุณสามารถเลือกที่จะแข่งขันต่อหรือวางมือเพื่อเรียนต่อตามที่คุณต้องการ หากมีสิ่งใดที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากผม ผมจะพยายามช่วยคุณอย่างเต็มที่แน่นอน ชินเอาเสวียนพูดอย่างตื่นเต้น ขอบคุณอาจารย์เย่ แต่เอาเสวียนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าแชมป์โอลิมปิกก่อนอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเขาจะคู่ควรกับการดูแลและห่วงใยของอาจารย์เย่ตลอดเวลาได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าเบาๆ เขาชื่นชมบุคลิกของฉินเอาเสวียนมากเธอมีความภาคภูมิใจในตัวเองเธอเป็นลูกสาวเดียวที่ร่ำรวยแต่เธอไม่ได้คิดถึงตัวเองมากนักเพราะเหตุนี้เธอมั่นใจเมื่อเธอควรจะมั่นใจ และถ่อมตัวเมื่อเธอควรจะถ่อมตัวไม่โต้เถียงกับคนอื่นไม่ต้องพูดถึงความขัดแย้งภายในกับตัวเอง คนแบบนี้หาได้ยากในสังคมที่เร่งรีบในปัจจุบัน เย่เฉินรอชมฉินเอาเสวียนบนเวทีเพื่อรับรางวัล จากนั้นกล่าวคำอำลาเธอทางโทรศัพท์มือถือ และออกจากห้องโถงโรงยิมไปเพียงลำพัง บทที่ 6847 เมื่อกลับมาที่โรงแรมเซียวซูหลันและตงรังหลินเพิ่งมาถึงในขณะที่เซียวซูหลันกำลังบ่นถึงเย่เฉินว่าจะกลับมาตอนไหน เมื่อเธอเห็นเย่เฉินกลับมาเธอก็พูดกับเย่เฉินพรุ่งนี้บ่ายคุณอย่าไปที่ไหนเลยนะ เราจะไปงานปาร์ตี้กัน เย่เฉินถามอย่างสงสัย งานเลี้ยงแบบไหน ตงรังหลินกล่าวอย่างตื่นเต้น เป็นงานปาร์ตี้ส่วนตัวที่ตระกูลมิตซุยในโตเกียว ตะวันนาสวีทก็จะไปที่นั่นด้วยฉันสามารถพบเธอเป็นการส่วนตัวและมีโอกาสถ่ายรูปพร้อมลายเซ็น ปาร์ตี้อยู่หลังโดมคอนเสิร์ต งานเลี้ยงจะเริ่มตอนบ่าย 3 โมงและเลิก 6 โมงเย็น หลังจากนั้นเราจะตรงไปที่สถานที่จัดงานและรอคอนเสิร์ตเริ่มอย่างเป็นทางการตอน 1 ทุ่ม หลังจากพูดจบตงรังหลินกล่าวเสริมว่า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ตะวันนาไม่เคยตอบรับคำเชิญของเจ้าภาพให้เข้าร่วมงานเลี้ยงส่วนตัวเช่นนี้มาก่อนเลย เย่เฉินถามด้วยรอยยิ้ม แล้วทำไมเธอถึงจะไม่ให้หน้าตระกูลมิตซุยล่ะ หรือเป็นเพราะว่าแม้ว่าตระกูลมิตซุยจะมีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่น แต่ก็ยังตามหลังสุดยอดนักล่าในวอลล์สตรีทอยู่มากใช่ไหม ตงรังหลินอธิบายว่า คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย อิทธิพลของตระกูลมิตซุยในญี่ปุ่นนั้นไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่าตระกูลอิโตะจะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นโดยผิวเผิน แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นตระกูลเก่าแก่ที่ทรงพลังที่สุดในญี่ปุ่นเท่านั้น ตระกูลอิโตะมีเพียงไม่กี่คนที่ชื่ออิโตะแต่ตระกูลมิตซุยในญี่ปุ่นนั้นแตกต่างออกไป พวกเขาพัฒนาไปหลายประเทศ เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่ตระกูลมิตซุยได้แทรกซึมเข้าสู่ทุกสาขาอาชีพในญี่ปุ่นและแม้แต่ทั่วโลก ปัจจุบันตระกูลมิตซุยมีตระกูลย่อยที่เป็นอิสระอย่างน้อยหลายสิบตระกูล แต่ละตระกูลมีหน้าที่รับผิดชอบในสาขาที่แตกต่างกัน และทายาทส่วนใหญ่ของเขาจริงๆแล้วไม่มีสกุลมิตซุยเลยพวกเขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นรอธไชลด์แห่งตะวันออก และพวกเขาก็ให้ความสำคัญกับตนเองน้อยกว่าสมาชิกรอธไชลด์มาก ตงรังหลินกล่าวเสริมว่าตระกูลมิตซุยมีความสนใจอย่างกว้างขวาง รวมถึงจุดแข็งที่ไม่ธรรมดาในด้านกีฬาเชิงพาณิชย์ของญี่ปุ่น พวกเขายังเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Universal Music พวกเขายังเป็นผู้จัดงานทัวร์รอบโลกของตะวันนาในเอเชียอีกด้วย แล้วทั้งสามฝ่ายก็เหมาะสมกันไม่ใช่เหรอ ที่สำคัญกว่านั้นลูกสาวคนโตของตระกูลมิตซุยยังเป็นแฟนตัวยงของตะวันนาอีกด้วย ตระกูลมิตซุยจึงจัดงานเลี้ยงส่วนตัวและเชิญตะวันนาและแฟนคนปัจจุบันของเธอมาด้วย ยิ่งกว่านั้นตระกูลมิตซุยยังมีอิทธิพลอย่างมากในญี่ปุ่นและแม้แต่ในด้านการเงินระดับโลก ใหญ่โตมากซะขนาดนั้นตะวันจะหยิ่งแค่ไหนก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้า เย่เฉินพยักหน้าเบาๆเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับตระกูลมิตซุย แต่ส่วนใหญ่แล้วมิตซุยไม่ใช่ตระกูลอีกต่อไป แต่เป็นกลุ่มทุนใหญ่นอกจากนี้สมาชิกในตระกูลมิตซุยยังจงใจทำให้ตระกูลมิตซุยอ่อนแอ ลงว่าแท้จริงแล้วมิตซุยคือแบรนด์ ไม่ใช่ตระกูล ในเวลานี้ตงรังหลินครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้และพูดอย่างลึกลับว่าจริงๆแล้วตะวันนาก็น่าจะมีเจตนาบางอย่างด้วย เพราะแฟนคนปัจจุบันของเธอเป็นนักเบสบอลที่มีชื่อเสียงมากในอเมริกา และเบสบอลก็เป็นที่นิยมอย่างมากในญี่ปุ่นด้วย พูดได้เลยว่าเป็นกีฬาประเภทเดียวที่ผู้คนนิยมดูรองจากฟุตบอล ดังนั้นตะวันนาจึงอยากจะใช้โอกาสนี้เชื่อมโยงแฟนของเธอกับตระกูลมิตซุยและขยายตลาดญี่ปุ่นในอนาคต เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณจริงจังกับการไล่ล่าดาวมาก คุณทำการบ้านมามากจริงๆ ตงรังหลินพูดด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าฉันจะไล่ตามดาราก็ตามและข่าวซุบซิบวงในมากมายฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น เพื่อนสนิทของฉันบอกว่าถึงแม้เธอจะไม่ใช่สมาชิกของตระกูลมิตซุย แต่ครอบครัวของเธอก็พึ่งพาตระกูลมิตซุย พัฒนามาหลายทศวรรษแล้ว และเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับคุณหนูคนโตของตระกูลมิตซุย ดังนั้นฉันจึงสามารถซื้อตั๋วและเรียนรู้เรื่องราววงในได้ หลังจากพูดอย่างนั้นตงรังหลินก็กล่าวเสริมว่าสำหรับงานปาร์ตี้วันพรุ่งนี้เธอยังช่วยค้นหาจดหมายเชิญจากคุณหนูคนโตของตระกูลมิตซุยว่ากันว่าจดหมายเชิญนี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในหมู่ชนชั้นสูงของญี่ปุ่นบางคนต้องการซื้อมันเป็นเงินหลายสิบล้านเยนแต่ก็ซื้อไม่ได้ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ขายตั๋วของผมซะ ยังไงก็ตามผมไม่ได้ไล่ตามดาราพวกนั้นมันไม่มีประโยชน์เสียเวลาผมและสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ ถ้าขายได้ในราคาหลายสิบล้านเยนมันก็จะไม่เลวเลยทีเดียวมันจะเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเดินทางมาโตเกียวในครั้งนี้แล้วถือได้ว่าครอบคลุมและแบบนี้เขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ ตงรังหลินกลอกตามาที่เขาแล้วพูดว่าคุณช่างมีความคิดที่สวยงามจริงๆเบื้องหลังของตระกูลมิตซุยคืออะไร เมื่อคนญี่ปุ่นเข้าห้องน้ำในตอนเช้าพวกเขาอาจใช้ยี่ห้อโถสุขภัณฑ์ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งของพวกเขาและกระดาษที่พวกเขาใช้เช็ดก้นก็เป็นกระดาษแบรนด์ที่พวกเขาทำแม้กระทั่งน้ำประปาสำหรับชักโครกก็อาจจะจัดหามาเองด้วยแม้แต่ไฟฟ้าก็อาจแยกจากเงาของพวกเขาไม่ได้ โอกาสคือการหาคนที่หน้าตาคล้ายกับคุณมาถึงจะขายให้เขาได้ไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้เลย เซียวซูหลันที่อยู่ด้านข้างพูดด้วยรอยยิ้มรังหลินทำไมเธอต้องอธิบายให้เขาฟังอย่างจริงจังขนาดนี้เธอดูไม่ออกหรือไงว่าเขากำลังล้อเล่นกับเธออยู่ ตงรังหลินหันหน้าไปทางเย่เฉินและแค่นเสียงใครจะรู้ว่าเขาคิดอย่างไรแล้วถ้าเขาไม่สนใจจริงๆและไม่อยากไปล่ะ ขณะที่เธอพูดนั้นเธอจ้องมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างจริงจังให้ฉันบอกคุณเถอะเย่เฉินซูหลันและฉันต่างก็สวยและงดงามมากหากเราไปในโอกาสดังกล่าวโดยไม่มีผู้พิทักษ์ความงามเราก็จะถูกคนอื่นแซวได้ง่ายๆ ดังนั้นคุณต้องไปกับเราพรุ่งนี้เย่เฉินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้เอาละโอเคพูดซะขนาดนี้แล้วทำไมผมจะไม่ไปล่ะ